ครับเมื่อท่านเข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องทัสไทยบ้านครับอยู่ซ้ายมือนะครับผม กดติดตามเสร็จแล้วมันจะขึ้นรูปกระดิ่งนะครับผมให้กดไปที่รูปกระดิ่งด้านขวามือนะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับก็ มื้อนี้นะครับทัสไทยบ้านจะพาท่านผู้ชมนะครับมาฟาร์มเป็ดของพี่เพ่นนะครับผม อยู่บ้านสมโฮงนะครับตำบลหัวโทนอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเดี๋ยวสิพามาสัมภาษณ์นะครับเป็ดของพี่เพ่นนะครับว่าเป็นหยังคือได้มาเฮ็ดฟาร์มเป็ดครับผม สวัสดีพี่เพ่นครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เพ่นครับเป็นหยังคือได้เริ่มต้นเฮ็ดฟาร์มเป็ดครับ
เริ่มต้นบ่ค่ะลูกไอ้มักกินไข่เป็ดไหมค่ะ
แม่น ลูกมากินไข่เป็ด
แม่นค่ะ
โอ
ก็เลยหาวิธีว่าสิไปหาหมู่อยู่ทางซีเพิ่นก็เลยแนะนำว่าให้เอามาลองเลี้ยงเบิ่ง
้ ครับ เลี้ยงเป็ด
แม่นค่ะ
เป็ดนี่เป็นพันธุ์อิหยังครับ
พันธุ์กากีค่ะ
พันธุ์กากี
ค่ะ
อ๋อเป็นพันธุ์กากี แล้วฟาร์มเป็ดเฮานี่ พื้นที่ที่เลี้ยงนี่ใช้พื้นที่จักไร่ครับที่เฮาเลี้ยงอยู่นี่
หม้องเลี้ยงเป็ดนี่บ่คะ
แม่นครับ
ประมาณไร่กว่าๆนี่ค่ะ
ไร่กว่าๆทั้งเบิดบ่ครับหรือว่าเฉพาะพื้นที่เลี้ยง
ค่ะ เฉพาะพื้นที่เลี้ยงนี่ค่ะ
เฉพาะพื้นที่เลี้ยงไร่กว่าๆ
ค่ะ
แล้วก็มีการขุดบ่อหรือว่าบ่อเก่าหรือบ่อเฮาขุดเอง
บ่อเก่าค่ะ บ่อสหกรณ์เพิ่นขุดไว้
อ๋อบ่อเก่าแม่นบ่ครับ
ค่ะ
ก็เลยมา ดัดแปลงมาเฮ็ดเลี้ยงเป็ด
แม่นค่ะ
อันนี้ เป็ดนี่หัวอาหารเฮาให้กินจั่งใดครับเป็นเม็ดบ่ครับหรือเป็นห้ำ
เป็นเม็ดค่ะ หัวอาหารสำเร็จรูปหมู่นี้
หัวอาหารสำเร็จรูปเป็นกระสอบ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
กระสอบจักบาทครับ
สอบ400กว่าบาทค่ะ
สอบ400กว่าบาท
จ้ะ
อ๋อเป็นหัวอาหารเป็ดโดยเฉพาะเลย
จ้ะ
อันนี้เฮาให้หัวอาหารเช้าแลงบ่ครับหรือจั่งใด
แม่นค่ะเช้าแลง
เช้าเที่ยงเย็น
ค่ะ
เช้าเที่ยงเย็นสามเวลาคือคนเลย
ให้กินเช้าแลงค่ะ
เช้าแลงก็พอ
จ้ะ
ให้กินหลายปานใดครับให้เทให้หลายปานใดเครื่องกระสอบบ่พอบ่
หลายกว่านั้นค่ะ ให้กินจนมันอิ่มพู้นล่ะค่ะจนแม่นค่ะ
มื้อหนึ่งนะ
จนว่ามันเหลือก็จั่งเซา
โอ้ จนมันอิ่ม
แม่นค่ะ
หลายนะครับเป็ด อยู่นี่จักตัวครับ กะว่า
ประมาณสิบ่700 800บ่ค่ะ
700 800ตัว
จ้ะ
อ๋อ ไข่เป็ดนี่เฮาส่งตลาดทางใดครับ
ส่งตลาดร้อยเอ็ดค่ะ
ส่งจังหวัดร้อยเอ็ดเลย
แม่นค่ะ
มีแม่ค้ามารับซื้อ
แม่นค่ะ
ขายแพงเท่าไหร่ครับไข่
ขายแผงละ100ค่ะ
แพงละ 100แพงละ100นำหมู่บ้านเฮาได้ส่งบ่ครับนำตลาดหมู่บ้านหรือ
แม่นค่ะ นำตลาดหมู่บ้านก็ส่งค่ะ
ชุมชน
เขาเจ้าสั่งมาก็ส่งให้เพิ่น
สั่งมาก็ส่ง
แม่นค่ะ
ครับ ครับพี่เพ่นครับไอ้เป็ดเฮานี่อายุได้จักปีครับผม
ได้ปีหนึ่งค่ะ
ได้1 ปี
จ้ะ
แสดงว่าเลี้ยงมาได้ปีหนึ่งแล้ว
แม่นค่ะ
ไอ้หัวอาหารนี่เป็นนี่แม่นบ่ครับกระสอบหนึ่งแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ สอบหนึ่งค่ะ
จักกิโล
30ค่ะ
30 กิโล
จ้ะ
เป็นหัวอาหารแฮปปี้ดักนะครับ เป็ดไข่อายุ18 สัปดาห์ขึ้นไป เนี่ยกระสอบหนึ่ง30 กิโลนะครับเนาะ
ค่ะ
อ๋อนี่ครับนี่ครับที่ หัวอาหารที่ให้เป็ดนะครับ เรา อายุ การออกไข่ของเป็ดนี่คือจักมือครับจักเดือน
อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราเลี้ยงดีส่ำใด
ครับ
มันเป็ดสิสมบูรณ์น้อยหลายส่ำใด อันนี้เป็ดหนูเลี้ยงนี่ 3 เดือนกับอีก20กว่ามื้อไข่หน่วยแรกค่ะ
จังเลย อ๋อเป็นไข่
ค่ะ
3 เดือนก็มี20 มื้อเขาออกไข่
แม่นค่ะ
คือไข่นี่ไข่เขาสิไข่ตามขอบบ่อเลยเห็นบ่ตามธรรมชาติ
บ่ค่ะ
หรือค่อยเข้าไปใน
ไอ้ มันเข้าไปในหั้น
เขาเอิ้นอิหยังครับ
คอก
คอกเป็ดเลย
ค่ะ
อ๋อเฮ็ดทางเขาทางออกให้เขาพร้อม
แม่นค่ะ
เดี๋ยวสิเดินไปเบิ่งนะครับท่านผู้ชมไปเบิ่งทางเขาทางออกเป็ด เราไข่เฮาเก็บไว้ไสครับไข่ที่
ไข่ก็ไอ้เก็บก็เอาไอ้วางไว้เทิงชั้น
แต่ว่าบางตัวเขาก็สิไข่ น้ำขอบแม่นบ่ครับธรรมชาติ
แม่นค่ะ
อ๋อ
มันก็น้อยตัวที่ว่าจะไข่นำริมสระไปนี่
แม่นบ่
แม่นค่ะ เขาจะรู้จักหม้องเขาไข่
เขารู้จักหม้องเขาไข่เองเลย
แม่น
ตัวหนึ่งมันออกจากไข่ครับ ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งนี่บ่
แม่น
ต่อปีบ่
ตัวต่อรอบไหมครับ รอบหนึ่งที่เขาออก
ก็ หลายหน่วยอยู่ ประมาณ สิบ่300กว่าหน่วยนี่บ่ต่อปี
โอ้คันต่อปี300กว่าไข่
แม่นค่ะ 300 กว่า
คันต่อปีเนาะ
แม่นค่ะ มันก็ออกมื้อละหน่วยเนาะ
ไข่ ตัวหนึ่งก็ออกมื้อละหน่วย
จ้ะ
คันสมบูรณ์มันก็ออกคันบ่สมบูรณ์มันก็บ่ออกเนาะ
แม่น
เอาเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งนะครับเนาะย่างไปเบิ่งหม้องมันไข่
ค่ะ
<laughs> ครับเดี๋ยวตามมาเด้อครับไปเบิ่งไข่อันนี้เป็นคอกแม่นบ่ครับผม
จ้ะ แม่นจ้ะ
โอ้เป็นคอกเลยให้เขาอยู่ ครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหม้องได้ครับป้องเขาป้องออกเขา ที่เขาเข้ามา
อืมค่ะ
อ๋อหม้องยางรถดำๆนี่บ่ครับ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ นี่คือปองเป็ดเขามาเนาะ เขาก็สิเขามา หม้องนี้พี่น้อง นี่คือปองเป็ดเขามาครับผม
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
โอ้ หลายเลย นี่ครับคอกเป็ดครับผม ว้าว
ไข่หนู
เอามาเลี้ยงกันไว้เลย
แม่นค่ะ
แล้วเก็บขายเขากับล่างให้เขามันบ่ครับ
ไม่ล้างเลยค่ะ เอาไปจั่งซี้ล่ะ
โอ้บ่ล่าง ให้เขาไปล้างเอง <laughs> เพราะว่านี่เขาใครใส่ยางรถมันบ่
แม่นค่ะ แม่นจ้ะ
โอ้เดี๋ยวขันมันใครเขาจะมาใครของเขาเองเลย
แม่นจ้ะ
โอ้นี่ครับเป็นยางรถครับท่านผู้ชม นี่ฮะเป็นขอกเขา นี่คือไข่ อันนี้จักมือนี่มือเดียวมันบ่นี่
มื้อเดียวค่ะ
โอ้ มือเดียวท่านผู้ชม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13อันนี้ก็แม่นอีกกันบ่
แม่นค่ะ
โอ้ มือเดียวได้หลายแผงเลย มือนึงได้จักแผงครับนี่สีเคยนับ
เคยนับไปปกติมันก็ได้แปะ30
แป30แผง
แม่นค่ะ
โอ้ เราพ่อค้าเขามารับที่ละจักแผงครับเขามารับ
เที่ย100ค่ะ
เทละร้อยแสดงว่า2
แม่นจ้ะ
มือเว้นมารับ เห็นบ่
3 มื้อ
3 มือ
3 มื้อ4 มื้อมาเที่ยหนึ่งค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้มันกระสอบอหย่างนี่
กระสอบขี้มันไว้ท่าขายให้เพิ่น
ขี่มัน
แม่น
อ๋อ นี่ครับหมองเขาอยู่ ไก่ก็มี
ไก่ตีตัวจ้ะ
ไก่ตีเพิ่น
<laughs>
<laughs> เอามาอยู่น้ำเป็ดเลย
จ้ะ กินหัวอาหารนำกันเลย
อ๋อครับ ครับครับ อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม เขาที่ไข่อยู่น้ำรอบๆบริเวณนี้
พู้น
ไข่ไปทุกบ่อนทุกบ่อนนะครับ
พู้น
นี่ครับสะอาดครับผม หมองเป็ดอยู่นี่สะอาดครับ นี่เปิด หมองเป็ดกินน้ำก็มีครับอยู่ขอก นะครับเป็น สีฟ้านะครับ ใส่น้ำให้เป็ดกินเวลามันขึ้นมานะครับเนาะ นี่คือเป็นพื้นที่นะครับอาณาบริเวณ นะครับคอกเป็ด
อืม
ท่านผู้ชม นี่ครับคอกเป็ด นี่ครับ คอกเป็ดของเรา สุดท้ายแล้วนะครับ อยากให้พี่เพ่นครับฝากเบอร์โทรนะครับเพื่อสิมีลูกค้าสิมาติดต่อขอซื้อไข่เป็ดนะครับ
ค่ะ
ใส่เบอร์อย่างครับผม
093ค่ะ
093
336
336
7570ค่ะ
7570
ค่ะ
สามารถโทรมาซื้อได้นะครับโทรมาสั่งล่วงหน้านะครับ
แม่นค่ะ จ้ะโทรมาสั่งล่วงหน้าได้
โทรมาสั่งล่วงหน้าแผงละ100 บาท
ค่ะ
ครับอยู่นะครับ พี่เพ่นนะครับสามารถโทรมาได้นะครับเดี๋ยวสิฝากไว้ท้ายคลิปนะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้นะครับกับทัสไทยบ้านก็ขอบคุณพี่เพ่นนะครับขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับที่มาให้ความรู้นะครับ แล้วก็ท่านที่สนใจอยากมาซื้อไข่ก็โทรมาหาพี่เพ่นเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับทัสไทยบ้านก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม คลิปต่อไปทัสไทยบ้านสิทำคลิปอิหยังก็รอติดตามครับสวัสดีครับผม